มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคม 2566 นะคะ การ งานของคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้คุณทำงานแบบมุ่งไปข้างหน้า คุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ งานของคุณมีโอกาสพัฒนา มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเติบโตนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งในเรื่องของการงานนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญจะมีข่าวดี มาจากเรื่องงาน มีข่าวดีเรื่องงานก็ทำให้การเงินของคุณดีด้วยนะคะ ช่วงนี้มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก คนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาให้คุณ รับ พิจารณานะคะ ส่วนจะชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ตัวคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมองในเรื่องของความรักหรือให้คะแนนในเรื่องของความรักไปที่การเท่าเทียมกัน ตัดสินใจทุกอย่างด้วยเหตุและผลนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพถือว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์